ไม่ได้ทุกวันนี้เพื่อนไม่เข้าบ้านแล้วโอ้โหอย่า
โอ้โห ก็จริงๆก็ซ่อมได้นี่แล้วทำไมต้อง inbox มาหาผมให้ผมนำรถไปอันนี้ถามตรงๆจากใจเลยผมว่าท่านผู้ชมอยากรู้โอ้ยเขาไม่ใช่คนดี โอ้โห อะไรอ่ะ ไม่ทำรถตัวเองละคือตอนนี้ก็เลยไปทำมอเตอร์ไซค์แทนคอนคอร์ด112 17 18
ซิตี้แซงไม่เอาเหี้ยเลยไอ้สัส
19 เดือน5ก็ได้
อ่าฮะครับ
ภายในเดือน5ก็ได้ถ้ามัน
ภายในเดือน
นับจากวันนี้3 เดือน 10
3 เดือน 10 วัน พี่เจ้าของก็ชื่อพี่ป๊อปนะ เขาดู Street Doc เราแล้วเขาชอบลายเซ็นอะ ช่วงนี้ติดหล่อเลยเห็นไหม
แว่นเขียวเจาะ
มันเจาะหูตอนอายุ40 กว่ามานี่คือคันที่เราจะเอาไป ทำเป็นโปรเจกต์ B-Wave แล้วนะสารตั้งต้นดีนะผมชอบหางนี้มากเลย นะครับรถ พี่อัพไม่ได้มาดูครั้งที่แล้วผมมาดูรอบนึงแล้วรถคันนี้มันเปลี่ยนหลังคามาทีนึงแต่ว่า อันนี้คือสารอันนี้คือสารที่แบบ โหดหน่อยเนี่ย ตรงนี้คือโหดหน่อย แต่โดยรวมเนี่ยคันนี้อาบน้ำมาแล้วแล้วก็เปลี่ยนหลังคาก็สวยข้างในเนี่ยสวยเลยข้างในสวยเลยอันนี้ข้างในเราจบแล้วไม่มีอะไร นะตัวถังอะไรพวกนี้สวยหมดไม่มีชนไม่มีโดน คือเป็นรถแห้งๆคันหนึ่งอะสวยเลยคันนี้คือ จะบอกงี้ท่านผู้ชมพอเราได้โปรเจกต์ที่ทำรถแบบนี้ แล้วสารตั้งต้นมันดีครับ มันทำให้นึกถึงจอมสังหารจอมสังหารมาสีนี้เลยนะ สีนี้เลยตอนตี 3นี่เดิมโช้ค ไฟฟ้าโซน่าเครื่อง12 โวลต์เนี่ยก็เครื่องยนต์แห้งๆเดิมๆรถไม่มีโดนเลยนะนี่แผ่นยางเดิมหมด นี่จะบอกให้เขามี Cefiro อีก1-2 คันนะ รถน้องชายเขาแล้วก็โฟก คันนี้ทำจากโอดี้นะ สวยไหม ข้างในสวยตรงเนี้ย ตอนแรกผมดูนึกว่ามันไม่บวมเว้ยก็ดูเขาใส่ลิ้นนี่มามันจะบวมได้ไง
อ๋อที่ปกตินี่มันไม่มีใช่ไหม
ใช่ อันนี้กดไม่เด้งละ ธรรมดากดมันต้องเด้งอย่างงี้อันนี้กดไม่เด้งฮะ แม่งเหมือนจอมสังหารเลยอะเอาเด้งเว้ย
มาแล้ว
มาแล้ว
พูดถึงจอมสังหารไม่ยอมนะ
ไม่ยอมไม่ยอม
ได้ดีได้ดีนอนห้องแอร์แล้ว
สวิตช์อวกาศครบ ลองฟังเสียงกันไหม
ไอ้นี่ไม่เห็นนานมาก
เนี่ยผมว่าจะเก็บไว้นะผมว่ามันคลาสสิกดีอะ
ไม่เห็นนานมาก เฮ้ย เมื่อกี้หลุดมือเหรอ
ชึ่งเดียวติดไม่หลุดไม่หลุดชึ่งเดียวติด
ก็เย็นอยู่
ได้ได้
เย็นอยู่เย็นอยู่
<laughs> โอเค
พี่เจ้าของเขาฝากมาให้เผื่อดับบนทางด่วนจะได้เคี้ยวเพลินๆ
โอ้ พ่อ ผมจะพยายามให้มันถึงบ้านครับพ่อนี่ผมอะไรเป็นตัวนอกนะ นี่ปุ่ม power FM on volume บวกลบ Cefiro แล้วคันนี้วิ่งไป 230,000 ไมล์เดิมสิ่งที่ Cefiro ที่ผมไม่ชอบคือ 1เบาะมันสูงเนี่ยเวลานั่งแล้วเห็นป่ะ มันไม่ใช่อ่ะ
คนอื่นเขาอาจจะชอบก็ได้
มันต้องเบาะเตี้ยเฮ้ยโอเคสิ่งที่เราจะเปลี่ยนนะภายในเนี่ยเดี๋ยวเราหาคอนโซลใหม่
อืม
อาจจะเป็นคอนโซลคาร์บอน
จริงเลยเหรอ
แล้วก็หุ้มหนังหรือไม่ก็คอนโซลนี้เอาไปหุ้มเดี๋ยวเราต้องดูวิจัยกันอีกทีนะครับเกียร์เป็น automatic เหมือนเดิมเพราะพี่เจ้าของต้องการความสะดวกสบาย
อ๋อ
เครื่องยนต์เปลี่ยนเป็น RB25
RB5
เทอร์โบ นะครับหลังคาอาจจะหาสลูปมาใส่ ถ้าเจอสวยๆนะครับ
อืม
สลูปมาใส่ส่วนตัวรถ ถ้าผมทำแล้วมันต้องไม่เหมือนคนอื่นคือจะบอกว่าไม่เหมือนก็หาว่าไม่ได้สร้างสรรค์เอาว่าเป็นคันกลุ่มแรกๆแล้วกัน
อืม
ที่ replica รถจากสำนัก B-Wave
อ่า
B-Wave และไอ้ดุล มึงดูคลิปอยู่นะไอ้ดุล มึงไปแทงกันชนหลังเนี่ยที่กูจองไว้เนี่ยกูเอาน้ำลายแตะไว้นะไอ้ดุลมึงโทรไปถามเขานะไอ้ดุลกูรู้นะเขาเจ้าของก็โทรมาบอกไม่ได้แดกกูเลยไอ้ดุล ยิ้มยิ้มน้องดุลน้องน่ารัก
อืม
อยากทำ Cefiro B-Wave เหมือนกัน
อ่า
ไปเจอสาร
ใจตรงกันพอดี
ไปเจอกันชนเดียวกันแต่ว่าจะไปแทงหลังบ้านกูไงแต่พอดีว่ากูล้อมแล้วก็เอาหมาพิษบูปล่อยไว้8ตัว
ของมันเหลือน้อยไง
ของมันเหลือน้อยของมันเหลือน้อยแล้วคันนี้นะครับก็อาจจะไม่ได้อันนี้บอกท่านผู้ชมตรงๆเราจะได้มีส่วนร่วมกับสำนัก
ก็แย่งกัน
B-Wave Japan
อ่า
ในการทำคันนี้ขึ้นมาบ้าง
พอ พอที่เราไปกับมันเจรจาไปเรียบร้อย
ใช่ที่เราไปเจรจามาเรียบร้อยแล้วเราคุยเรื่องโปรเจกต์นี้กันไป ก็ตามนี้ พี่ป๊อปคันนี้ มันพี่มีหนึ่งมีสองคันแล้วทำไมมันมีคันนี้โผล่ขึ้นมาได้อะ
น้องชายไว้ให้คุณพ่อขับครับ
น้องชายให้คุณพ่อให้ป๋าเนี่ยนะป๋านั่งแน่ป๋านั่งแอคอยู่นะ อ๋อทำไมต้อง Cefiro อ่ะชอบหรือว่ามัน
จะเริ่มจากน้องชายครับน้องชายเขามี เขาก็เริ่มซื้อมาเรื่อยๆเนาะแล้วทีเนี้ยเขาเปลี่ยนไปชอบมอเตอร์ไซค์ครับแล้วทีเนี้ยรถมันก็จอดอยู่เฉยๆเราก็
คือตอนนี้เขาชอบมอเตอร์ไซค์
ใช่ครับ
เขาไม่เอารถแล้ว แล้วก็มันมีปัญหาที่เกิดขึ้นคือ
มันดับอ่ะมันดับกลางอากาศเนี่ยครับมันเวลาเราชะลอจะเลี้ยวอะไรอย่างเงี้ย
ผมบอกท่านผู้ชมไปแล้วเวลาจะรอจะเลี้ยวจะอะไรมันจะดับ
ใช่
สตาร์ทก็ยาก
สตาร์ทก็ยาก
บทจะติดก็ติด
อ่า
บทจะไม่ติดก็แชะแชะแชะไปเรื่อยๆ
ใช่ เหงื่อแตกนะ <laughs> ในรถนี่แหละ
ก็จริงๆก็ซ่อมได้นี่แล้วทำไมต้อง inbox มาหาผมให้ผมนำรถไปอันนี้ถามตรงๆจากใจเลยผมว่าท่านผู้ชมอยากรู้
ก็จะติดตาม ผลงานก็เลยว่า น่าจะคุณโก้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เคยเห็นรถที่คุณโก้ใช้ด้วย
อ่าฮะ ครับ
เป็น Cefiro เหมือนกัน
ครับ
ก็เลยว่า ให้คุณโก้ลองมาดูดีกว่าตอนแรกก็ยังไม่คิดหรอกเนาะก็ลองทักไปในเพจเล่นๆดูอย่างเงี้ยเออพอคุยไปคุยมาแล้วก็เอา
ครับ
ลองดูสักตั้งหนึ่งก็
ก็เห็นผลงานขนาดนั้น
ใช่
ก็เลยเฮ้ยอะลองดู
ใช่ครับ
อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
แต่จะบอกท่านผู้ชมอย่างหนึ่งนะพี่ป๊อป inbox มาผมถามว่าอยากให้ทำแบบไหน พี่ป๊อปพิมพ์มาเลยนะผมจำได้เอาแบบที่คุณโก้อยากทำอะครับเขาไม่รู้ว่าเราอยากขับรถเปิดประทุน คืออันนี้ให้ผมทำอะไรก็ได้ที่ผมอยากทำเลยเหรอ
ใช่ครับผมว่ารสนิยมคุณโก้น่าจะได้อยู่ครับ
แล้วก็วันนี้ได้คุยกันเมื่อกี้บอกท่านผู้ชมไปแล้วเราจะทำเป็น B-Wave
ใช่
ซึ่งโอเคมันอาจจะไม่ได้ตื่นเต้นเมื่อก่อนนะถ้าคุณป๊อปเล่นรถมาน่าจะเข้าใจ Cefiro เมื่อก่อนก็จะ B-Wave TBO URAS อย่างเช่นอย่างเงี้ยเยอะมากแต่ URAS จะเป็นหลังๆละไอ้ B-Wave เนี่ยมันจะเป็นชุดแต่งที่เหมือนลูกเมียน้อยอะทุกคนก็จะไป TBO หรือทุกคนก็จะไปกันชนอูมหน้าหลัง
ครับ
ไอ้ B-Wave นี่จะเป็นชุดแต่งที่แบบไอ้พวก Cefiro ที่แบบ หากันชนเลยไม่ได้ก็ต้องใส่ B-Wave ซึ่งพอวันเวลามันผันเปลี่ยนนะกลายเป็นคนหาชุดแต่ง B-Wave กันมากขึ้น
ผมก็ยังตกใจว่าคุณโก้จะทำเป็นแบบนี้ก็ยังตกใจอยู่เหมือนกันครับก็โอเคนะ
ถามน้องชายไหมเดี๋ยวบอกทำ B-Wave มันคงตกใจอ่ะคุณป๊อปเชื่อไหมว่าไอ้พวกคนใกล้ๆตัวผมนะรู้จักเนี่ยอันนี้พูดแล้วมันขนลุกกันหมดนะมันหา B-Wave กันหมดเลยนะตอนนี้หากาบข้างหากันชนนี่บอกชื่อไปแล้วเมื่อกี้นะไอ้ดุลถ้าดูอยู่นะไม่ได้แดกกูหรอกเพราะสำนัก B-Wave เองมันผมไม่รู้คุณป๊อปรู้จักไหมมันก็เป็นสำนัก
เนี่ยเพิ่งเคยได้ยินที่คุณโก้
ที่ดังมากในยุคประมาณปี
บอกเนี่ย
92 92 94 มันเป็น Independent เดียมันคือ รถทุกเจ้าอะครับ เขาก็จะทุกสำนักเนี่ยที่โตเกียวออโต้ซาลอน
ครับ
เขาก็จะทำทุกอย่างเลยเพื่อให้เขาเด่นที่สุดในผลงานที่เขาเอามาทำสมัยก่อนก็จะเป็นสีลูกกวาดกันหมดเลย สีเขียวชมพูแดงคือถ้าเอากะทิราดก็ทับทิมกรอบเลยอะ นึกออกใช่ไหมครับ
เห็นภาพแล้ว
ในยุคปี 92 93 เพราะฉะนั้นเนี่ยพอตอนนั้นยุค drift กำลังรุ่งเรืองมันก็ยังเป็นยุคที่ไทยกำลังบ้ารถเตี้ยส่วนที่ญี่ปุ่นเขาบ้ารถ drift ละเขาจะเป็นรถสไตล์แบบนี้
ครับ
แล้วก็ใส่ล้อขอบ 15 ล้อหลังเดิมเติมลมยางแข็งๆเพื่อเอาไป drift บนภูเขา ที่เรียกว่าโทเกะนะครับมันก็จะเป็นไอ้พวกสำนักพวกนี้ที่มาเสิร์ฟวัยรุ่นที่ชอบ drift มันก็เกิด B Wave ขึ้นมาจริงๆเขาชื่อ Wave เฉยๆ Pro Shop Wave เจ้าสำนักแก่มากเลยแล้วก็ไม่มีของแล้วนะคือตอนนี้คุณป๊อปบอกว่าเบิกกันชนหน้ากลับข้างกันชนหลังเขาไม่มีเขามาเปิดบูธที่ออโต้ซาลอนที่ผ่านมาที่ผมไปเนี่ยสิ่งที่เขาขายคือพวงกุญแจสติกเกอร์ปฏิทินแล้วคุณป๊อปไม่ต้องตกใจเราจัดมาให้หมดแล้วเราจัดมาให้คันนี้หมดแล้วแต่ของแต่งไม่มีเลยนะ
อ๋อ
ไม่ต้องคุย ไม่มี และที่สำคัญอันนี้บอกคุณป๊อปเลยญี่ปุ่นเขาถามมาอันนี้คุณป๊อปไม่ต้องตอบตอนนี้นะถ้าได้กันชนนั้นมาเขาอยากขอคุณป๊อป ให้พวกเราส่งไปที่ญี่ปุ่นเพื่อให้เขาเอากันชนเนี้ย ไปทำโมใช่ไหม เพราะเขาไม่มีเขาจะทำโมแล้วเขาจะส่งกลับทั้งกันชนเดิมเราและอันใหม่กลับมาให้เราอันนี้ไม่ต้องตอบคุณป๊อปลงไปนอนคิดดูซาโจ้เป็นคนบอกเราอย่างนี้ว่าหาได้ไงอ่ะไม่มีแล้วอ่ะคอนเซปต์ที่บอกไปคือ B-Wave ก็จะเป็นรถ drift แบบ old school เพราะว่าตอนนี้ผมว่าทั่วโลกอย่างเช่นสหรัฐอเมริกาเองก็ดีหรือว่ายุโรปเองก็ดีครับคุณป๊อปเขาก็จะหันกลับมาเล่นรถ JDM เราก็เลยต้องเอาท่านี้บ้างซึ่งกะว่าจะทำให้ดังกว่าเบียร์ใบหยก นี่พาดพิงเลยนะ ใบหยกดูอยู่ดูไว้นะท็อปซี่คงเขาไม่เข็นอะไรไม่ได้แดกหรอก ใบหยกถ้าจะขอถ่ายจองคิวมานะผมชี้แจงคอนเซปต์ไปแล้วว่ามันจะต้องเป็นท่านั้นคุณป๊อปโอเค
ครับ
ติดอย่างเดียวว่าขอให้ขับอย่าลำบากมากอันนี้ไม่รับปากฮะรถจะสวยต้องลำบาก แต่เกียร์ออโต้ในจุดยืนที่เราเห็นตรงกันก็คือต้องเกียร์ออโต้เพราะว่ามันไม่รู้จะไป drift ไหนถูกไหมก็ใส่เกียร์ดีวิ่งสวยๆถามต่อแล้วถ้ามันเสร็จจริงๆคุณป๊อปจะเอาไปออกงาน
ใช่
car show อะไรไหม หรือว่ามันก็จะจอดอยู่ที่บ้านเนี้ย
เดี๋ยวต้องรอดูตอนรถเสร็จแล้วกันครับ
ถ้าใจไม่ชอบออกงานแล้วถ้าผมขอยืมไปได้ไหม
ยินดีครับยินดี
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรารับรถไปเลยแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวจะดูแลมันอย่างดี
ขอบคุณครับ
ในตามโปรเจกต์แล้วที่สำคัญที่สุดจะพยายามให้ตรงเวลาครับเรื่องอื่นไม่กลัวเลยกลัวเรื่องตรงเวลาอย่างเดียวเพราะว่าไอ้คันส้มนี่ก็ late มาชิบหายไปวอดแล้วครับไม่รู้คุณป๊อปดูเปล่าอ่ะ
อ่าดูครับดูครับดู
นั่นก็ late มาชิบหายไปวอดแต่นั่นมัน
อ่าอันนั้น
มันยากแบบ
มันของยากัเข้าใจครับของยาก
ม นของยากมันของยากอันเนี้ยของคุ้นเคย
อ่าครับ
แต่ถ้าย้อนกลับไป5 ปีที่แล้วเนี่ยไม่กลัวเลยนะ3 เดือนเนี่ยตั้งเวลาไว้ที่3 เดือน10 วันท่านผู้ชมจับเวลาปฏิทินที่บ้านท่านเอาปากกาเมจิกติ๊กไว้พร้อมกันคอนเทนต์ก็จะขยับมาเรื่อยๆท่านผู้ชมก็รอดูนะครับเดี๋ยวเราเอารถคันนี้กลับไปที่โกดังเรา แล้วก็ไปดูว่ามีอะไรกันบ้างนะครับขอบคุณพี่ป๊อปมากนะครับขอบคุณครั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 บยอดของจุลกรรมเอาเลย
ครับ
เฮีย อะไรเนี่ย
แหมมากมาก
นี่เขาใช้โช้คอะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เขาโช้คเดิมซ่อมมันทำไมมันเด้งเงี้ยโอ้รถขับดีนะ ไม่มีก้องแก๊งเลยนะ
กี่คันแล้วที่ผ่านมือมา
5ถ้าคันนี้ก็6ที่เอาที่ทำนะ อย่างถ้าเป็นเจ้าของก็5คันนี้เป็นคันที่6ที่ไม่
กลัวจะเสร็จจากคันนี้แล้วจะมีคันที่7เลย
มันก็เป็นไปได้นะนี่คือสภาพเดียวกับตอนที่ได้จอมสังหารมาเลยนะเกียวโต้คือใช้เครื่องนี้เลยอาจจะจอมสังหารแล้วก็โช้คเดิมวิ่งแบบเป็นปุยนุ่นเลยอะนิ่มย้วยยวบยาบอะ
อันนี้เรามาทำอะไรครับ
เรามาดูโกดังเขาครับที่เขาเก็บของไว้ว่าเขามีอะไรให้เราได้
ก่อนจะกลับขอมีอะไรติดไม้ติดมือ
ใช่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 
มีความสุขไง
เขาหากันแทบตาย ดูบ้านนี้เข้ามาวาง ตุ๊กแกเพลงมาจากไหนอะ
โคตรมันเลยสัตว์
โอ้โห
บ้านแล้วโอ้โหอย่า
เข้าเลยครับ
พร้อมนะครับ
ให้น้องทำเลยครับอย่าให้ผมทำเลย มันคุณ โอ้ยโอ้ยแล้วให้ผมซื้อทำไมนี่เลยหยิบได้เลยไหมอ่ะ
เดี๋ยวน้องชายเห็นคลิปแล้วเดี๋ยวผมจะให้บอกคุณโก้
นี่จบเลยครับนี่เลยครับที่ต้องการ
รอเร็วเหรอ
ได้ใช่ไหม
จริงๆโอ้โห กูไม่เอากูจะเอาวันนี้
ไม่ใช่อันเดียวอันนี้ก็มีเลยนะ
รอเร็วป่ะคอนโซลครับ ด้านนี้ครับแล้วกูโพสหาเขาไม่เคยตอบ
แตก
เขามีเต็มเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ supervisor ครับ
มาบุกลังเลย
บุกลังเลยครับผมคุยกับพี่ชายคุณครับผมจะขโมยอันนี้ครับคุณป๊อป
อ๋อจะเอาคอนโซลรอเร็วเหรอครับ
จะเอาไปทำรถ
คุยกับเขานะครับว่าจะเอาไปทำคันเขียวคุณโก้บอกเขาว่าจะทำแบบไหน
จะเอาไปทำคันเขียวว่า
เอาเลยครับมันหยิบใช้ได้หมดนะครับข้างบนมีครับ
จะเอาไปทำคันเขียวครับไอ้คันเขียวของคุณพ่ออ่ะจะทำเป็น B-Wave ครับ
อ๋อจะเอาชุดใส่ชุด part B-Wave อะครับ
ใช่ครับแล้วก็ล้อเล็กเตี้ยติดพื้นครับ
ผมมีโอนี้อยู่ชุดหนึ่งนะครับอยู่ข้างในครับ
ได้เรื่องดีครับ
โอนี้ขอบมีพร้อมยางอยู่เลยเดินตรงเข้าไปข้างในครับ
ตรงนี้ผมสามารถช้อปปิ้งถ่ายรูปไว้ได้เลยใช่ไหมครับ เพื่อไปใส่คันเขียวนะครับอย่าหัวเราะดิครับรถคุณพ่อ
ส่วนใหญ่ก็ใช้ได้หมดแหละครับ
ครับ
พี่บอกครับ
ได้ครับมีด้านหลังตรงไหนครับ ให้พี่ป๊อปพาไปข้างหลัง
คุณก็ดูเลยครับเข้าไปเลย
ล้อโอนี้อยู่ข้างหลัง
ไอ้พวกคอนโซลล้อเลี้ยวพวกภายในมันก็มีครบชุดหมดนะครับ
เฮ้ยคุณไม่ใช่คนดีคุณตอนผมหาเนี่ยไม่ทำไมคุณไม่ทักอะไรหาผมบ้างวะ
ไม่อยากให้ใครรู้
นี่ไง
อันนี้ราคาตันรูป
ไอ้ชั้นสองยังเป็นของเล่นผม
นี่ อันนี้ได้ไหมครับ
ได้ครับใช้ได้หมดนะครับยางเยิงครบ
อ้าว อ้าว
สรุปมีแผ่นเดียวอะครับ
แต่มันก็ผุๆเหมือนกันนะ
แต่สรุปมีหลังเดียวเนี่ยพี่มีอันนี้อันเดียวครับ
เฮ้ยก็ได้อยู่นะ
ได้อยู่ครับผมดูแล้วน่าจะได้เพราะว่าอุปกรณ์อะไรส่วนใหญ่มันก็ครบหมดแล้วครับ
กูว่าแล้วทำไมบ้านเขาถึงมี Cefiro 3-4 คัน
ของผมมีแต่ของเล่นพวก
มีประกอบได้อีก ประกอบได้อีกหลายคันเลยนะ
โมเดลทั้งนั้นนะส่วนใหญ่ของเขา
เขาไม่ใช่คนดี
ข้างบนนะครับข้างบนมันจะมีพวกไอชั้นสองมันจะมีช่วงพวกภายในของแต่ละอย่างครับจะอยู่ชั้นสอง
เหรอครับมีไฟท้ายดำไหมครับ
มีทุกชุดนะครับทุกสีไฟท้ายครับอยู่แถวๆนั้นนะครับ
อยู่ข้างหน้าเนี่ยครับ
ข้างหน้าแล้วเลี้ยวเรามองได้เนี่ยพี่เนี่ยที่เรียงกันไว้เนี่ยคือเข้าชุดกันหมดครับใช่
แล้วผมหยิบไปได้เลยไหมอ่ะจะได้ไม่ต้องมาอีก
ส่วนใหญ่มันก็ต้องเลือกชุดไปอะครับเพราะว่าเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะเข้าคู่วางไว้อย่างเงี้ยคือสามชิ้นสามชิ้นก็คือครบมันหมดเนี่ยครับ
อกอีแป้นจะแตก
เนี่ยมันก็อยู่ประมาณเนี้ยคอนโซล แล้วมันก็เป็นถ้าคอนโซลถ้าพี่โก้จะเอาคอนโซลนี้ก็ต้องมันจะมีเบาะยีนเบาะผ้ายีนสีเนี่ยก็ได้ครับ
ข้างบนข้างบน
หรือเบาะน้ำตาลจะอยู่ข้างบนหมดนะครับ
ผมอะถ้าใช้คอนโซลเนี้ยผมจะไม่หุ้มเป็น
ขาว
ขาวละเพราะผมก็จะหุ้มภายใน Cefiro เป็นขาวหมดเลยถ้าใช้คอนโซลเนี้ยผมอาจจะต้องใช้เบาะชุดหลังแต่คู่หน้าไม่ใช้
ชุดมา
คู่หน้าจะเป็นเบาะ
พี่โก้ลอง pan ไปทางไอ้เนี่ยครับข้างบนน่ะที่เนี่ยมันจะมีเบาะกำมะหยี่ชุดนี้ก็มี ครบชุด
นี่ นี่
อยู่ข้างบนนะฮะแล้วก็หรือผ้ายีนอันนี้ก็ครบชุดใช่ครับใช่หรือถ้าเป็นสีแดงคอนโซลลอเรียวแดงก็มีแดงครบชุดอยู่เหมือนกันใช่
นี่ ครับ อ่าฮะอ่าฮะ โอ้โหนี่เก็บมานานยังครับเนี่ย
จะแต่ก่อนคืออารมณ์แบบเจออะไรก็ซื้อหมดอ่ะพี่โก้
เหรอฮะ
ใช่
นี่พี่ชายคุณให้เอารถมาทำผมก็เลยมารับโปรเจกต์ทำ
ข้างบนนะครับ ข้างบนนะครับพี่โก้ไปลองดูข้างบนชั้นสองครับมันจะเป็นเปิดขึ้นได้แล้วก็เปิดไฟหน่อยก็ได้ครับ
ขึ้นได้เหรอ เอาเว้ยไปเว้ยอัพเว้ยไปเว้ย โอ้โห
อ๋อ
อะไรเนี่ย
เนี่ยส่วนใหญ่มันจะอยู่บนเนี่ยครับเปิดไฟก็ได้ครับนะ
โอ้โห
คือจะเก็บของค่อนข้างดีหน่อยพี่โก้มันส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยของมันจะไม่นั่นนะครับใช่
เฮ้ยอันนี้ก็ได้อันนี้ก็ดีชุดนี้ดีกว่าชุดนี้ดำ
แล้วตอนแรกคือกะว่าอันเนี้ยมันเป็นลอเรียวดำกำลังจะใส่เบาะสกายไลน์เพราะทำเบาะมาแล้วเบาะ32ก็คือหุ้มมาใหม่อะไรเงี้ยครับ
โอ้โห
เนี่ยคือมันจะเข้าชุดมันหมด
งั้นหมายความว่าถ้าผมขาดเหลืออะไรผมก็มาเอาได้ใช่ไหม
ได้พี่หรือให้ผมคัดชุดไหนไว้ถ้าจะอันนั้นใช้แน่นอนอย่างเงี้ยได้
ได้ ได้ก็เดี๋ยวผมอาจจะขอไลน์แบ่งจากพี่ไว้เผื่อว่าเฮ้ยผมอยากได้คอนโซล ชุดคอนโซล ไฟท้าย
ครับ
ไฟหน้า12วาล์ว อ่า
ครับ จะอยู่ข้างล่างอยู่ในกล่องพวงมาลัยนิดมงนิดโมอะไรอยู่ในนั้นโลโก้
อ่าฮะ
M Selection อะไรพวกนั้นมีหมดอะพี่
อ่าฮะ
อยู่ในตู้กระจกอะครับใช่ในตู้กระจกพวกนั้นโลโก้25 SE ฝาท้าย SE อะไรเงี้ยพี่คีบหลังกันชนหน้าอูมอะไรพวกเนี้ยพี่มีหมดครับใช่พี่ส่วนใหญ่จะอยู่
อ่าฮะ อ๋อแต่ว่าไม่ทำรถตัวเองละคือตอนนี้ก็เลยไปทำมอเตอร์ไซค์แทนคอนคอร์ด
<laughs> ไปแวะสองจังหวะมา
อ๋อ
เออ ทำ25ฝา26ไว้พี่จะเสร็จแล้วล่ะจะวางคันสีทองพี่ที่ชลบุรีพี่
อ๋อที่เขาทำ Cefiro เยอะๆใช่ไหมครับ
เหลือ ใช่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 ทำเครื่อง25ฝา26ไว้แล้วเสร็จตัวเครื่องเสร็จหมดแล้ว
เข้าใจครับ
เนี่ย
ก็เดี๋ยวผม list ว่าผมอยากได้อะไรแล้วผม แน่แน่ๆเนี่ยแน่ๆเนี่ยตอนนี้เซียนสัสๆเลยก็คือคอนโซลครับ เพราะว่าคันเขียวของพ่อคอนโซลมันอ้าเยอะ
ครับครับ
แล้วผมอาจจะไปใส่คอนโซล คาร์บอน
ครับ
แล้วก็หุ้มนะครับแต่พอเจอรอเร็วเนี่ยจบเลย
ของส่วนใหญ่เสา A เสา B เสาอะไรพวกเนี้ยก็น้ำตาลก็จะมีอยู่ในมันจะอยู่ในลังผมจะเก็บไว้เป็นชุดๆนะครับพวก belt น้ำตาลพวกอะไรพวกเนี้ยมันจะเข้าชุดมันหมดนะครับ
ได้ง่ายต้องจัดชุดให้ผมหน่อยครับในการทำให้คุณพ่อครับเพราะว่าตรงนี้จบเลย
แล้วเครื่องยนต์พี่โก้จะใช้เป็นอะไรครับ
คุณป๊อปบอกว่าอยากเป็นเกียร์ออโต้ผมจะเป็น25เทอร์โบออโต้แล้วก็เก็บแบบไม่บลูทูธเท่าไหร่อะครับแบบเก็บเรียบร้อยเฉยๆแล้วก็ใส่โช้คเบิกใหม่หมดเลยครับโช้คพุทธ
ครับ เอามันมีพวกชุด head drive ก็มีนะครับนั่นน่ะอยู่ข้างๆ head drive ทางขวาพี่โก้ครับเนี่ยที่หุ้ม
อ๋อนี่ไงครับ
เนี่ยอันเนี้ย head drive ทั้งหมดเลยช่วงล่างทั้งหมดอะห่วงหลงห่วงหลัง แล้วก็ แขนสั้นแขนยาวอะไรเงี้ยคือเนี่ยคือชุดมันเลยนี่พี่โก้ทุกชิ้นเลยครับ
นี่คือเอาไปใส่คันทองเหรอครับ
นี่ก็ถ้าพี่โก้จะใช้ก็เอาใส่ยกไปเลยทีเดียวครับถ้าจะใช้นะครับมันจะได้ไม่ต้องไปซื้อโช้ค strut ใหม่พูดถึงอ่ะเพราะอันนี้มันก็ชุดหนึ่งอยู่แล้ว
อ่าฮะอ่าฮะเดี๋ยวทำรายการแล้วผมอาจจะส่งให้
มาช้อปปิ้ง
แล้วเดี๋ยวมายกอีกทีครั้งหน้า
ได้ครับ
พอเดี๋ยวผมเนี่ยเดี๋ยวผมเอารถไปแล้วผมไปเข้าอู่เลย
ได้ครับได้ครับ เป็นสีอะไรไม่รู้ครับพี่โก้หรือสีเขียวเหมือนเดิมสีม่วง
สีชมพูครับ ชมพูแบบชมพูบีเวฟอะครับ
ได้ครับได้ครับ
แล้วก็เตี้ยๆล้อหน้าแบะๆเลยครับ
พี่โก้เห็นที่ผมเก็บของแล้วเป็นไงบ้างครับ
เดี๋ยวผมต้องซื้อ Cefiro ครับเดี๋ยวผมซื้อเลยแล้วผมแบ่งอะไรผมบ้างผมจะซื้อ Cefiro วันนี้เลยครับอีกคันหนึ่งแล้วก็บิดแผลเลยเราไม่หุ้มขาวละ
ใส่เบาะหน้าซิ่งอย่างเดียว
ใส่หม้อหน้าซิ่งอย่างเดียวแต่หลังคาเนี้ยมันจะผุเยอะที่จะใช้ก็จะมีเนี่ยพวกไฟเลี้ยวอะไรเงี้ยซึ่งพวกนี้เดี๋ยวมาเอาทีหลังได้มาเปลี่ยนทีหลังได้พวกไฟมุม ไฟในกันชนอะไรเงี้ยไฟท้ายสีดำ ผมบอกเนาะเดี๋ยวผมไลน์หาคุณป๊อปก็ได้ครับเพราะไฟท้ายดำเนี่ยเขาว่าเขาจะจัดเซตไว้ให้ มันโหดไปอะ
แต่ถ้า ว่างๆเลยอ่ะ
อยากซื้อเลยเนี่ยตอนนี้อยากซื้อ Cefiro แล้วเนี่ยคือบอกตรงนะ แวะเติมน้ำมันก่อนไม่มีน้ำมันเลย เดี๋ยวไม่ถึง12โวลต์แม่งเดี๋ยวเราไปอู่เครื่องเลยโปรเจกต์นี้เรามีเวลา3เดือน10วันในการทำออกมาซึ่
มีเวลานับถอยหลังติ๊กตักติ๊กตักนะ
งเราบอกเลยนะ
อืม
คุณป๊อปโดนตุ๋นแล้ว
เนี่ย
มันทันมันแต่มันไม่ได้ดีไงมันต้องเก็บรายละเอียดหน่อยเราเป็นคนโรคจิตอ่ะ
ว่า
เดี๋ยวเราไปอู่สีซึ่งคุณพ่อบอกไว้นะครับว่าขับแล้วเลี้ยวชอบดับ
อืม
ขับอยู่ก็ดับบ้างก็มี
วันนี้เราก็จะวิธีแก้ปัญหาของเราก็คือ
เราไม่ดับเครื่องแม่งเลย
เราจะไม่เลี้ยว
แล้วเราหนึ่งไม่เลี้ยวสองคือเวลาเลี้ยวทุกครั้งเราจะแตะเบรกพร้อมคันเร่ง
เลี้ยวไว้ <laughs> คึงไว้เรื่อยๆ
<laughs> คึงไว้ลุ้นทุกกิโลนี่กูจับไม่สูนแล้ว
เอาแบบถึงอู่ดีกว่า
10 โลถ่ายทีดีกว่าไหม
ลองดู
10 โลถ่ายทีว่าจากปั๊ม10 โลเรายังอยู่ไหม
อ่า
มีอาการไหม
ตอนนี้เติมน้ำมันอยู่กำลังใจเนี่ยเต็มเปี่ยม
เต็มเปี่ยมเต็มเปี่ยม
เดี๋ยวรอดูไปเรื่อยๆทางด่วนแล้วครับ
ครับผม โอ้ยให้เขาไปก่อน ไม่มีแรงแซงไอ้สัตว์
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ไม่มีแรง
ค่อยๆไปค่อยๆไป้
โอ ยไอ้พวกรถใหม่ ไอ้เหี้ยมึงจะมา
ยึกยัก
ยึกยักสมกึกสมกักสมเล่มสมเบ้ทำไมวะ
นี่
คนจะทำ top speed ที่ห่า
ประเด็นคือยกไม่ได้ต้องก่อไว้ เดี๋ยวเหี่ยว
100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
อ่า
เปิดไฟออกขวา
อ่า
102 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ105แล้วครับ ทะยานไป109ครับ ไปที่ความเร็ว100กับอีก10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับยังอยู่ในกฎหมายครับ112 17 18
ซิตี้แซงไม่เอาเหี้ยเลยไอ้สัส
19 20 120ไป
โอ้โห
ซิตี้เข้าไปแบบ
ไอ้เหี้ยมึงไม่ไว้หน้ากูเลยนะ
พวกมึงทำอะไรกันเหรอ กูเคยมาแล้วแว่นอะ
ถ่ายกันไปถ่ายกันมา
เล่นยังไงก็ได้110
ช่างภาพสมาร์ทโฟน
ช่างภาพสมาร์ทโฟนไอ้ซูบารุกูก็สวยเหมือนกันนะซูบารุกูสวยดีเหมือนกันนะ
สายขับสี่
เออเว้ยพอดูรถตัวเองวิ่งก็สวยดีเหมือนกันเว้ย
อันนี้
สวยว่ากูมันดูแบบมืดๆดีนะรักยิ้มเต็มเลย เมียกูใช้ ขับจิโกญี่ปุ่น มันยังไงก็มันได้เท่านี้ ไอ้ท่านผู้ชมดูก็ได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมเห็นเลย เนี่ยคันเร่งกูหมดแล้วนะ
ผมพยายามแล้วครับ
<laughs> ยิงไปได้แหละแต่ว่ามันขึ้นช้า แล้วมันไปเค้นเครื่องใช่ไหมล่ะนี่มันรอบ 3,000 ความเร็ว100กับอีก5อะไรอย่างเงี้ยมันก็โอเคแล้วใช้งานอ่ะ54 กิโลเมตร นี่ครับเซ็นทรัลเวสเกตนะครับ
เฮ้ย
ไม่ใช่เวสเกต
อีทวิว
อีทวิวนี่คริสตัลดูป้ายข้างหน้าครับเราลงนวมินทร์นี่ใช่ไหม
ยังไปอีกไปอีกไปอีก
55 กิโลเมตรความเร็วสูงสุด140 ช่วงเร่งแซงบนบูรพาวิถีเนี่ยแล้วก็ drop speed ลงมาเหลือ120เนี่ยรถถือว่าตอบสนองได้ไม่แย่ และไม่ดีก็จะความหมายป่ะ
อืม
กลางๆ คือ เกียร์คงก็30 ปีอะ
อืม
เกียร์ก็คงลาโลกนี่คือเป็นครั้งสุดท้าย ของชีวิตมาแล้วนะ
อืม
ที่มันได้ออกกำลังกายถึง140แต่ต้องยอมรับว่าหนึ่งคือที่ผมชอบคือพวงมาลัยว่ะ rack ช่วงล่างคือรถพื้นฐานมาอย่างเงี้ยแม่งทำต่อง่ายนึกออกปะ
อืม
คือรถแม่งขับมือเดียวเลยนะครับแล้วก็แอร์เย็นความร้อนไม่มีขึ้นเลยน้ำมันก็กินใช้ได้อยู่ น่าจะประมาณสัก6 โลลิตรอ่ะ
อ่าอ่า
โดยรวมโอเคเรากำลังเดินทางไปโอเจโบซ่านะครับเดี๋ยวเราคุยเลย
อืม
ว่าทิศทางมันจะเป็นยังไงแบบไหนอะไรยังไงนะครับแล้วก็ ในส่วนของสีที่คิดไว้ก็จะเป็น Masterpiece ไม่ก็ Big 200 เดี๋ยวต้องดูคิวของทั้งสองอู่ก่อนนะครับก็ตอนนี้ที่เป็นห่วงอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องสีว่ามันผุตรงเสานั้นผุเยอะไหมนะครับส่วนเรื่องอื่นผมไม่ซีเรียสเลย
อืม อืม
นะครับเพราะหลังจากได้เข้าไปในบ้านเขาก็จะมีพวกอะไรต่างๆนี้เราอุ่นใจละ
อืม
นะครับแต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวเราไปคุยกับอู่เครื่องว่ามันจะเป็นยังไงแล้วเราจะต้องท่าไหนอะไรยังไงนะครับแล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของ ช่วงล่าง เราก็จะใช้โช้คช่วงล่างชุดใหญ่
อืม
ของใหม่เพราะเราไม่อยากให้มันมีปัญหาเรื่องเสียงก๊อกกักก๊อกกักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
อืม
อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราอยากให้มันแบบจบสวยเยี่ยมเรียบร้อย
รถสวยต้องขับดี
ถูกต้องถูกต้องเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเราทำให้คุณป๊อปผิดหวังไม่ได้เราจะต้องทำให้คุณป๊อปประทับใจ ใน first impression ของเรา
ครับ
ในการทำรถคันนี้นะครับอ่ะอีกไม่กี่กิโลเมตรคงถึงแล้วล่ะคงไม่ได้กินข้าวลิงจริงๆก็อยากกินนะ แต่ก็คงไม่ได้กินแล้วล่ะเพราะว่ามันจะถึงละ
ถ้ากินเนี่ยเข็นต่อเลย
จริงป่ะ
เออ
งั้นเดี๋ยวกูแกล้งสร้างคอนเทนต์เลยป่ะ
ได้
แล้วมึงได้เห็น
เดี๋ยวบังคับพวงมาลัยให้ไง
มึงชั่ว ต้องชื่นชมคุณป๊อปแล้วก็คุณพ่อนะแล้วก็น้องชายว่า
ครับ
ตาถึงที่ทำผมไม่รู้ว่าเขาซื้อมาเป็นอย่างนี้เลยหรือว่าเขาทำอะไรเพิ่มไปไหม
อืม
แต่รถขับดีจริงๆครับรถขับดีเลย ขับดีคือแบบ ไม่ได้ excellent อะ แต่140อะ ไล่ๆไปนี่106ถึงนะครับแล้วก็เกียร์ไม่ได้กระตุกไม่ได้อะไรความร้อนก็ไม่ได้ขึ้นอะไรชอบชอบชอบก็
อืม
เป็นครั้งสุดท้ายของมึงแล้วเพื่อน เครื่องยนต์ ก็รอดู แล้วก็ถ้าอะไรเยอะเดี๋ยวเราจะดูกันว่า จะมี Cefiro อีกคันนึง
มีงอกไหม พอเมื่อกี้เนี่ยดูเดินไม่หยุดเลยนะ
สแกนเขาเรียกว่างานสแกน
อ่า
งานสแกนอ่ะเดี๋ยวไปตัดไปที่โอเจโบซ่าเลย